แล้วเราก็จะแบ่งพื้นที่ตรงไหนที่จะทำพืชสมุนไพรพืชสมุนไพรเนี่ยเราก็แยกไว้โซนหนึ่งนะคะเช่นตะไคร้ข่าขมิ้นใบมะกรูดพวกนี้เป็นสมุนไพรที่เราส่งออกอยู่แล้วเราก็จะมีพืชสำหรับการแปรรูปได้เช่นมะม่วงมะยมแล้วก็มะขามมะขามป้อมพวกนี้เราสามารถเอามาแปรรูปได้ซึ่งเพิ่มมูลค่าได้ด้วยการทำไวน์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเราก็เพิ่มมูลค่าได้ค่ะตรงนี้ปีที่แล้วเนี่ยทดลองปลูกดอกเก๊กฮวยแล้วเราเอามาทำน้ำแล้วเราก็มาขายเก๊กฮวยที่เป็นดอกแห้งด้วยมันก็เลยเออโอเคนะมันเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าเราก็เลยเอาเก๊กฮวยใส่ไว้ก่อนหมดมะเขือเทศเราก็จะได้เก๊กฮวยขึ้นมาอีกเพิ่มมูลค่าไปแล้วก็กระเจี๊ยบเราก็จะปลูกสองฝาข้างแต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงเราก็ลงฝั่งนี้ไปก่อนเอาเท่าที่เวลาเรามีอยู่ค่ะตอนนี้เวลาน้อยมากเราก็จะทำไปเรื่อยๆเท่าที่เรามีโอกาสแล้วก็มีเวลาสิ่งไหนที่เรามีอยู่แล้วเราก็หยิบมาเพิ่มมูลค่าให้ได้มากขึ้นอย่างเรามีกะเพราก็เอามาทำชากะเพราทำอะไรพวกนี้ค่ะให้เพิ่มมูลค่าได้สินค้าทำพื้นที่น้อยแต่ให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ยังไงก็ได้ให้พอเพียงเหมือนเรามีอยู่มีกินทุกอย่างอะไม่ต้องไปซื้อเขาลดต้นทุนการผลิตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามไปเน้นช่วยเกษตรกรให้ได้มากที่สุดทำการตลาดให้กับเกษตรกรให้ได้มากที่สุดอะค่ะสร้างคุณภาพพื้นที่ให้ได้เต็มรูปแบบแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรให้มีอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าพืชหลักเลยของเราก็คือข้าวข้าวอินทรีย์ตัวนี้เป็นข้าวรักษาสุขภาพอะค่ะซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานกันอยู่แล้วก็เลยเอาข้าวกขสี่สามตัวนี้มาเพื่อผลิตกินในครอบครัวแล้วก็ส่งขายในที่ต่างๆซึ่งเป็นข้าวกขสี่สามที่มีมาตรฐานรองรับการรับรองมาตรฐานอินทรีย์เราก็เลยมาขยายอีกค่ะว่าเราทำข้าวหอมมะลิแล้วก็ยังมีข้าวหอมปทุมตอนนี้ที่เราขยายนะคะเป็นข้าวหอมปทุมที่ทำอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ